สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ Mythnight Radio ที่ที่เปรียบเสมือนวิทยุเที่ยงคืน ที่จะพาผู้ฟังทุกท่านดำดิ่งสู่เรื่องเล่าจากทั่วทุกมุมโลกไปกับผม แยงกี้ ในค่ำคืนนี้เราจะพาผู้ฟังทุกท่านมาไขปริศนาของเสียงประหลาดจากใต้พิภพ เสียงกระซิบที่หลายคนได้ยินแต่กลับไม่มีใครอธิบายได้ว่ามันมาจากไหน สัญญาณลึกลับที่อาจจะเป็นเสียงเตือนจากโลกของเราเอง หรือบางทีอาจจะเป็นสิ่งอื่นที่เหนือกว่าที่เราเข้าใจ เคยไหมครับที่ได้ยินเสียงหึ่งหึ่งแผ่วเบาในยามค่ำคืน เสียงที่ดังวนเวียนอยู่ในหูของคุณเพียงคนเดียว หรือมีแค่คนบางกลุ่มเท่านั้นที่ได้ยิน นั่นแหละครับคือปรากฏการณ์ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ The Hum นี่คือชื่อของปรากฏการณ์ที่เราจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เรื่องราวของเสียงประหลาดที่ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นปรากฏการณ์ที่ถูกบันทึกมานานหลายสิบปีในหลายพื้นที่จากทั่วโลก ผู้คนที่ได้ยินมันต่างเรียกมันว่า The Hum เสียงหึ่งต่ำๆที่สร้างความสับสนและทรมานผู้คนที่ได้ยิน ปรากฏการณ์นี้เริ่มได้รับความสนใจอย่างแพร่หลายในครั้งแรกเมื่อทศวรรษที่ เจ็ดสิบ ในประเทศอังกฤษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เมืองบริสตอล ประชาชนจำนวนมากรายงานว่าได้ยินเสียงต่ำๆที่น่ารำคาญ ซึ่งส่วนใหญ่จะปรากฏขึ้นในเวลากลางคืน เมื่อสภาพแวดล้อมเงียบสงบลง และมักจะแย่ลงในบ้านพักอาศัยที่มีกำแพงหนาๆ ที่น่าแปลกก็คือไม่ใช่ทุกคนที่ได้ยินเสียงนี้ มีเพียงประมาณ สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเท่านั้นที่สามารถรับรู้ถึงมันได้ จินตนาการดูนะครับ ว่าคุณกำลังนอนอยู่บนเตียงในความเงียบสงบของยามค่ำคืน แต่แล้วเสียงหึ่งเบาๆ ก็เริ่มดังขึ้น เสียงนั้นไม่ใช่เสียงพัดลม ไม่ใช่เสียงรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมา แต่เป็นเสียงต่ำๆที่สั่นสะเทือนอยู่ในโสตประสาทของคุณเอง บางคนบอกว่ามันเหมือนเสียงเครื่องยนต์ดีเซลที่ทำงานอยู่ใกล้ๆ บางคนบอกว่ามันเหมือนเสียงเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นก็คือ เมื่อพวกเขาพยายามหาต้นตอของที่กำเนิด มันกลับไม่มีอยู่จริง จากที่บริสตอลแล้ว ปรากฏการณ์ The Hum ก็เริ่มถูกรายงานขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐอเมริกา แคนาดา หรือแม้กระทั่งในออสเตรเลีย ซึ่งแต่ละกรณีมีความคล้ายคลึงกันและแตกต่างกันไป หนึ่งในกรณีที่โด่งดังที่สุดของ The Hum เกิดขึ้นในเมืองไทออส รัฐนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา ในช่วงปลายทศวรรษที่ แปดสิบ ต่อต้น เก้าสิบ ชาวเมืองหลายร้อยคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อาศัยอยู่ในแถบนอกเมือง ต่างรายงานว่าได้ยินเสียงหึ่งหึ่งที่น่ารำคาญนี้ มันเป็นเสียงที่ทำให้บางคนถึงกับนอนไม่หลับ ปวดหัว หรือแม้กระทั่งรู้สึกไม่สบายทางกายภาพ หน่วยงานต่างๆ ทั้งนักวิทยาศาสตร์ นักธรณีวิทยา และผู้เชี่ยวชาญด้านเสียง ได้ส่งทีมลงพื้นที่เพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียด ทั้งการใช้ไมโครโฟนพิเศษ เครื่องตรวจจับคลื่นความถี่ต่ำ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือความว่างเปล่า พวกเขาไม่พบแหล่งกำเนิดเสียงใดๆที่ชัดเจน ไม่มีคลื่นเสียงผิดปกติที่บันทึกได้ด้วยอุปกรณ์ ไม่มีหลักฐานของเครื่องจักรอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ หรือกิจกรรมทางทหารที่อาจก่อให้เกิดเสียงเหล่านั้นได้เลย อีกกรณีที่น่าสนใจก็คือ วินเซอร์ฮัม ในเมืองวินเซอร์ รัฐออนแทรีโอ ประเทศแคนาดา ซึ่งเริ่มขึ้นในช่วงปี สองพันสิบ เสียงหึ่งหึ่งนี้รบกวนชีวิตผู้คนในวินเซอร์อย่างมาก และมีการคาดการณ์ว่า อาจมาจากโรงงานอุตสาหกรรมบนเกาะซักไอซ์แลนด์ในฝั่งมิชิแกนของสหรัฐ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการผลิตเหล็กกล้าและเป็นแหล่งกำเนิดเสียงอุตสาหกรรม แต่แม้จะมีการตรวจสอบและพยายามเชื่อมโยง แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่าเสียงนั้นมาจากไหนกันแน่ และยังมีรายงานจากสถานที่อื่นๆ เช่น ซิดนีย์ ออสเตรเลีย และหลายเมืองในยุโรป ซึ่งผู้ที่ได้ยินมักจะรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะเสียงนี้เป็นสิ่งที่คนรอบข้างไม่สามารถได้ยินได้ ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังจินตนาการไปเอง หรือไม่ก็กำลังถูกเข้าใจผิด ผลกระทบต่อชีวิตเมื่อเสียงปริศนาคุกคามความเป็นอยู่ สิ่งที่น่ากังวลไปกว่าการได้ยินเสียงปริศนา คือผลกระทบที่มันมีต่อผู้คนที่ได้ยิน ผู้ประสบภัยหลายคนรายงานอาการที่หลากหลายและรุนแรง ตั้งแต่อาการนอนไม่หลับเรื้อรัง ซึ่งเป็นผลมาจากเสียงที่ไม่เคยหยุดพัก แม้แต่ในยามค่ำคืนที่ควรจะเงียบสงบที่สุด บางคนถึงขั้นมีอาการปวดหัวเรื้อรัง คลื่นไส้ วิงเวียนศีรษะ และรู้สึกเหมือนมีแรงดันในหู หรือในศีรษะตลอดเวลา ความรู้สึกเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายอ่อนล้า แต่ยังส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจ ทำให้เกิดความหงุดหงิด วิตกกังวล ซึมเศร้า และบางรายถึงกับเข้ารับการบำบัดทางจิตเวช เพราะไม่สามารถรับมือกับเสียงที่ไม่มีใครเชื่อได้ว่ามันมีอยู่จริง มีเรื่องราวของคนที่ต้องย้ายบ้านหนีเสียงปริศนานี้ เพราะไม่สามารถทนอยู่กับความทรมานนี้ได้อีกต่อไป พวกเขาหวังว่าการเปลี่ยนสถานที่อยู่ จะทำให้เสียงหายไป แต่บางครั้งเสียงนั้นก็ยังคงติดตามพวกเขาไป หรือในปรากฏการณ์ในบางพื้นที่ใหม่ สร้างความสิ้นหวังให้กับผู้ประสบภัย ผมจะมาขอเล่าเรื่องราวของคนคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าคริสติน แอนเดอร์สัน เธอเป็นหญิงวัยกลางคนจากรัฐนิวเม็กซิโก ใกล้ๆกับพื้นที่ที่มีรายงานปรากฏการณ์ the hum เกิดขึ้นมากที่สุดในยุคนั้น คริสตินเธอเล่าว่า ทุกคืนเธอจะได้ยินเสียงหึ่งๆเริ่มดังขึ้นราวกับเป็นสัญญาณเตือนจากความมืด มันเป็นเสียงที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือน มีเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่กำลังทำงานอยู่ข้างๆหัวตลอดเวลา เธอพยายามอย่างยิ่งที่จะหาสาเหตุ ตั้งแต่ปิดเบรกเกอร์ไฟฟ้าในบ้านทั้งหมด ไปจนถึงการสำรวจรอบๆบ้าน แต่เสียงนั้นก็ไม่เคยหายไป มันเหมือนกับว่าเสียงนั้นมาจากภายในกำแพงบ้านของเธอเอง คริสตินเธอเล่าว่า มันเป็นเสียงที่น่ารำคาญที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยินมา มันค่อยๆบ่อนทำลายสุขภาพจิตและร่างกายของฉันไปเรื่อยๆ จนฉันเริ่มมีอาการปวดหัว วิงเวียน และนอนไม่หลับอย่างหนัก คริสตินตัดสินใจย้ายบ้านเพื่อหนีเสียงนี้ แต่เรื่องที่น่าตกใจก็คือ เมื่อเธอไปถึงบ้านใหม่ซึ่งห่างจากบ้านหลังเดิม สิบ กิโลเมตร เสียงนั้นก็ยังคงตามติดเธอไป อีกกรณีที่น่าสนใจเกิดขึ้นกับมิเชล ไลอัน หญิงวัย สี่สิบ ปีจากแคลิฟอร์เนีย ซึ่งต้องเผชิญกับปรากฏการณ์ the hum มานานกว่า สิบ ปี มิเชลเธอเล่าว่า เสียงที่เธอได้ยินนั้นไม่เหมือนกับเสียงเครื่องยนต์ แต่เหมือนกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งตัวเธอ มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนหัวสั่นอยู่ตลอดเวลา และมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง เธอถึงกับต้องใช้เงินจำนวนมากในการจ้างผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบระบบไฟฟ้าในบ้าน และแม้แต่ซื้อเครื่องมือที่จะมาตรวจวัดคลื่นด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่เคยพบต้นตอที่แน่ชัด เธอถึงกับต้องกินยาคลายกังวลเพื่อช่วยให้หลับได้บ้างในแต่ละคืน และต้องพยายามทำกิจกรรมต่างๆ ที่สร้างเสียงดัง เพื่อกลบเสียงนั้นไม่ให้รบกวนเธอ เธอเล่าว่ามันทำให้ฉันกลัว ความเงียบ เพราะเมื่อไหร่ที่ทุกอย่างเงียบสงบ เสียงนั้นก็จะกลับมาหลอกหลอนฉันทันที เรื่องราวของผู้คนเหล่านี้ เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของผู้ที่ต้องทนทุกข์กับปรากฏการณ์ลึกลับ มันเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าบางครั้ง ความเงียบอาจไม่ใช่ความสงบอย่างที่เราเข้าใจเสมอไป แต่กลับเป็นฉากหน้าที่ซ่อนความหวาดกลัวที่ไม่อาจสัมผัสได้ไว้เบื้องหลัง นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าโลกของเรายังมีความลึกลับอีกมากมายที่รอการเปิดเผย บางครั้งสิ่งที่เราได้ยินอาจไม่ใช่แค่เสียง แต่เป็นสัญญาณเตือน สัญญาณเรียก หรือบางทีอาจเป็นเพียงเสียงกระซิบจากความลึกของโลกใบนี้ที่เรายังไม่เข้าใจ แล้วอะไรล่ะคือคำอธิบายของปรากฏการณ์ the hum นี้ นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยจากหลากหลายสาขา พยายามหาคำตอบมานานหลายทศวรรษ และได้เสนอทฤษฎีออกมามากมาย ทั้งที่ฟังดูสมเหตุสมผล และที่ฟังดูเหนือจริง มุมมองทางวิทยาศาสตร์กระแสหลัก มักจะพยายามหาคำอธิบายที่จับต้องได้ หนึ่งในทฤษฎีที่ได้รับความสนใจก็คือคลื่นความถี่ต่ำพิเศษ ซึ่งเป็นคลื่นเสียงที่มีความถี่ต่ำกว่าที่หูมนุษย์ปกติจะได้รับรู้ คลื่นเหล่านี้สามารถเดินทางได้ไกลมาก และสามารถทะลุผ่านอาคารได้ อาจเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติขนาดใหญ่ เช่น การเคลื่อนตัวของเปลือกโลก กิจกรรมภูเขาไฟ การปะทะกันของคลื่นในมหาสมุทรที่รุนแรง หรือแม้กระทั่งลมสุริยะที่เข้ามาปะทะกับชั้นบรรยากาศของโลก ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าบางคนอาจมีความไวต่อคลื่นอินฟราซาวด์เป็นพิเศษ ทำให้พวกเขาสามารถได้ยินเสียงเหล่านี้ได้ อีกทฤษฎีหนึ่งคือ เสียงจากกิจกรรมทางอุตสาหกรรม เครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ทำงานตลอดเวลาในโรงงานอุตสาหกรรม หรือการทำงานของท่อแก๊ส ท่อระบายอากาศขนาดใหญ่ แม้ว่าแหล่งกำเนิดเสียงจะอยู่ไกลออกไปมาก แต่ในบางสภาวะของอากาศ และการสะท้อนของเสียง ก็อาจทำให้เสียงเดินทางมาถึงพื้นที่ที่ห่างไกลได้ นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่เกี่ยวกับเสียงจากสายส่งไฟฟ้าแรงสูง ระบบสื่อสารไร้สาย ที่ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในบางความถี่ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสมองหรือระบบประสาทของบางคน ทำให้เกิดการรับรู้เสียงผิดปกติ แต่ในขณะเดียวกันนั้น ก็มีทฤษฎีที่ออกไปทางเหนือธรรมชาติ หรือแม้แต่ทฤษฎีสมคบคิด ที่พยายามอธิบายสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้ บางคนเชื่อว่า The Hum คือสัญญาณจากมนุษย์ต่างดาวที่พยายามสื่อสารกับเรา หรือเป็นคลื่นเสียงที่เกิดจากยานอวกาศที่ลอยอยู่เหนือโลก อีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าขนลุกไม่แพ้กันก็คือ การเชื่อมโยง The Hum เข้ากับการทดลองลับของรัฐบาลหรือกองทัพ ที่พยายามพัฒนาอาวุธคลื่นเสียง หรือเทคโนโลยีควบคุมจิตใจ ซึ่งแน่นอนว่าทฤษฎีเหล่านี้ยังไม่มีหลักฐานใดๆมาสนับสนุน แต่ก็เป็นสิ่งที่ผู้คนพยายามหาคำตอบ ให้กับสิ่งที่พวกเขาได้ยิน และวิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ทั้งหมด และที่น่าสนใจก็คือ มีทฤษฎีที่เชื่อมโยง the hum เข้ากับพลังงานลึกลับของโลก หรือเครือข่ายใต้ดินโบราณ ที่กำลังส่งสัญญาณบางอย่างที่มนุษย์เรายังไม่สามารถถอดรหัสได้ อาจเป็นเสียงของโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง หรือเสียงสะท้อนจากอดีตกาลที่ถูกลืมเลือนไปแล้ว ความลึกลับที่ยังคงค้างคา ไม่ว่า the hum จะมีที่มาที่ไปอย่างไร สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ผู้ที่ได้ยินเสียงนี้มักจะบอกว่ามันส่งผลกระทบต่อจิตใจและร่างกายของพวกเขาอย่างมาก การที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจน และเป็นสิ่งที่ยอมรับในวงกว้างได้ ทำให้ปรากฏการณ์นี้ยังคงเป็นหนึ่งในความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ของโลกยุคใหม่ มันทำให้เราต้องตั้งคำถาม สิ่งที่เรารับรู้ด้านประสาทสัมผัสของเรานั้น แท้จริงแล้ว คือทั้งหมดของความจริงหรือไม่ หรือยังมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในคลื่นความถี่ที่เราไม่สามารถจับต้องได้ เสียงกระซิบนี้อาจเป็นเพียงการทำงานผิดปกติของร่างกายเราเอง หรือเป็นสัญญาณจากบางสิ่งที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ยังไม่ถูกค้นพบ ทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเข้าใจ หรือแม้แต่เรื่องราวเหนือธรรมชาติที่รอการพิสูจน์ The Hum ก็ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาชวนให้ผู้คนถกเถียงและสงสัย ทำให้ค่ำคืนนี้ของเรายังเต็มไปด้วยความน่าค้นหา และผู้ฟังทุกท่านเคยได้ยินเสียงประหลาดที่ไม่มีที่มาที่ไปบ้างหรือไม่ หรือมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับปรากฏการณ์ของ The Hum ที่เราได้พูดถึงไปในค่ำคืนนี้ คุณเชื่อในทฤษฎีไหนมากที่สุด หากคุณมีเรื่องราวอื่นๆที่อยากจะแบ่งปัน หรืออยากให้ Mythnightradio ของเราเล่าเรื่องอะไรในตอนต่อไป คอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เรายินดีรับฟังทุกเรื่องราวของคุณ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Mythnight Radio ของเรา เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องเล่าที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิม สำหรับค่ำคืนนี้ ผมแยงกี้ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ